เขาก็
สวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ
วันนี้มาในลุคอะไรยังไงคะเนี่ยเพราะว่ามีโชว์ด้วย
ค่ะ ก็วันนี้เป็นชุดเดินพรมเนาะก็มาในธีมของแมวสีขาวขาวแมวขาวขาวๆใช่ค่ะ
เอาไว้เอาไว้
แมวโตขึ้นแล้วนะแมวโตขึ้นแล้วนะตอนนี้
นิดนึงค่ะ นิดนึง
ค่อยๆเนาะ
ความพิเศษอะไรมาคะสำหรับเวทีนี้
ก็จริงๆ วันนี้พิเศษมากเพราะพวกเราได้มาโชว์ด้วยค่ะ ก็ เราติดตามว่าโชว์จะเป็นยังไง ก็คือใส่สุดเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เรียกว่าพิเศษในนี้ก็พิเศษ
พิเศษในทุกๆครั้งที่ขึ้นโชว์ค่ะ
เป็นยังไงเริ่มแบบว่าชินเวทีหรือยังเพราะว่าเราขึ้นบ่อยมากเลยนะช่วงนี้
หืม
เดินกี่รอบก็ยังไม่ชินดีกว่าเอาอย่างเช่นแบบเดินพรมแดงเจอแฟนคลับเยอะๆอย่างเงี้ยก็ยังไม่ชินหมายถึงว่ายังตื่นเต้นทุกครั้งที่เดินเหมือนรอบแรกเลยใช่
ยังรู้สึกดีใจทุกครั้งเวลามีคนกรี๊ดให้พวกเราอย่างนี้มันแบบว่าอิ่มใจ
อืม ใช่
แต่เสียงกรี๊ดก็ดังขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะตะกี้ตอนที่ลงมาก็คือแบบได้ยินคนเรียก FELIZZ เต็มเลยดีใจมาก
อืมใช่
สาวๆแบบว่าตอนที่แต่ละครั้งที่เราจะขึ้นเวทีอย่างตอนเนี้ยเราเตรียมอะไรกันบ้างดีกว่า
จริงพวกเราซ้อมซ้อมเป็นประจำเรียกได้ว่า พยายามทำให้มันสม่ำเสมอที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ คือถึงพวกเราจะมีงานเยอะขึ้นมาบ้าง แต่ว่าพวกเราก็ได้มีการซ้อมตลอดค่ะ
ใช่
ก็เรียกว่าซ้อมเพื่อความพิเศษของทุกเวทีอยู่แล้ว
ใช
ใช่ค่ะ
่
เพลงของพวกเราเป็นยังไงบ้างคะล่าสุด
ก็เพลง Abracadabra จงรักจงหลงนะคะ ก็ตอนนี้คือเรียกได้ว่าอยากให้ทุกคนไป ปั่นวิว แล้วก็ support ทำ challenge ของพวกเรานะคะพวกเราก็รอ อยากเห็นล้าน follow ในเพลงนี้อยู่นะคะ
ล้านวิวล้านวิว
ล้านวิวล้านวิว
เหมือนแบบจะเตรียมกำลังจะเตรียมอะไรพิเศษเอาไว้หรือเปล่าแต่ว่ายังพูดไม่ได้หรือเปล่า
หนูก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้แต่หนูก็ยังอยากให้เป็นอย่างนั้น <laughs> อยากเตรียมเหมือนกันค่ะ
ใช้คำว่ารอติดตามแล้วกันนะคะ
ใช่
ถ้าอยากเห็นอะไรพิเศษพิเศษก็ช่วยกันปั่นวิวให้พวกเราครบ1 ล้านวิวหน่อยนะคะ
นอกจากงานเพลงแล้วพี่ขอถามเรื่องซีรีส์กันนิดนึง
ค่ะ
ตอนนี้มี
อ๋อ
อ่า
มีทำอะไรทับแล้วก็เพิ่ง on ไปเมื่อคืนค่ะ
ใช่มีมูเตเลิฟที่เพิ่ง on เมื่อวาน
ตอนพระบิดาแกสิก็หนูเล่นด้วย ตลกมากอยากให้ทุกคนไปดูกันค่ะ แล้วก็จริงๆทุกคนหลาย ๆ คนก็มีโปรเจกต์ซีรีส์กันเยอะเลยค่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ ทำนายทายทัพนะคะซีรีส์ทำนายทายทัพตอนนี้เป็น EP 9 แล้ว อาทิตย์หน้าก็จะเป็น EP 10 ซึ่งเรามี Final EP ด้วยค่ะ ก็จะเป็น fan party นะคะ มีเหมือนเพลงเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูนั่นแหละค่ะ ก็ถ้าใครยังไม่มีบัตรนะคะ ก็สามารถซื้อได้ค่ะ วันที่ 19 นี้นะคะ ยังเหลือบัตรอยู่นะคะ เหลืออีกค่ะนิดนึงรอบแรกหมดแล้วใช่ค่ะ มี 2 รอบค่ะ ก็ถ้าใครอยากไปดูโชว์น่ารักน่ารักจากพวกเราก็คือเมื่อคืนก็ยังซ้อมกันอยู่เลย ถึงเที่ยงคืนพี่จิมคือหน้าไปแล้ว พี่จิมคือตอนเที่ยงคืนหน้าเขาเป็นอย่างเงี้ยพี่ไม่ไหวแล้วว่าเอแคร์
แต่เอาเป็นว่านอกจากงานซีรีส์พว่กหนูมีงาน
ใช
festival ไปขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เพียบเลยปลายปีนี้รอติดตามได้นะคะ
อืม
ไหนมีงานอะไรบ้างเชล
โอ๊ยเรียกไม่ถูกเลยมันเยอะอยู่
เออ
จะครบไหมเนี่ย <laughs> อ่ะไม่อ่ะอย่างใกล้ๆสุดก็มีบางแสนค่ะตอนพฤศจิ
น่ะ
Cat Expo
Cat Expo แล้วก็ Big Mountain yeah
งานใหญ่เลยแหละ
ที่อาจจะยังไม่ได้ประกาศออกไป อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบเป็นเวทีใหญ่เนอะมีแบบศิลปินที่แบบเราอาจจะเคยไปแบบยืนกรี๊ดเขา
อืม
ด้วยอะไรเงี้ยเออรู้สึกยังไงบ้างได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ๆเป็นเวทีใหญ่
จากใจคนที่เคยทั้งเป็นคนดูแบบที่ Big Mountain อย่างเงี้ยนี่ก็แบบ เฮ้ยปี2 ปีก่อนเรายังเป็นคนดู ยืนดูอยู่เลยยังยืนอยู่ไกลๆดูระเบียบวาทศิลป์อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ยืนเต้นอยู่แต่ปีนี้
แปล ว่าอะไรนะ
นะ
อะไรระเบียบว่า
น้องไม่รู้จักระเบียบวาทศิลป์เหรอ
อ๋อเอาวงอันนี้อ๋อโอเคโอเคหนูก็นึกว่าเป็น
วงระเบียบวาทศิลป์
คำโอเค
No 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 นั่นแหละแล้วปีนี้เราก็ได้ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีแล้วก็เอ้ย
อ่า
ใครจะไปคิด
Fulfill มัน fulfill เพราะว่าอย่างส่วนตัวหนู
ใช่
Big Mountain ก็ดู Cat Expo ก็คือไปแบบหลายปีมากๆเลยน่าจะไปห่ลายๆคนก็ไปเหมือนกัน
อืม อืมใช
มัน fulfill ว่าแบบ เฮ้ย วันหนึ่งที่พวกเราได้เป็นศิลปิน เราได้ไปยืนบนเวทีเดียวกับศิลปินที่เราชอบด้วยอ่ะ มันแบบดีใจมากค่ะ
จะแบบไปเป็นนอกจาก festival จะไปเป็นเองานอะไร
โอ้
อยากให้รอติดตามดีกว่า
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูไม่รู้จริงๆ ไม่รู้เลย ช่วงปลายปีงานก็เยอะหมายถึงว่างานคอนเสิร์ตของหลายๆคนก็เยอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ขึ้นกับเขาบ้างไหมก็แค่นั้นเอง
แต่ถ้าใครดูอยู่เราอยากให้ FELIZZ ไปเป็น guest ที่ไหนก็แอบกระซิบกระซิบไปบอกเจ้าของคอนเสิร์ตหน่อยแล้วกันค่ะเผื่อเขาจะชวนพวกหนูไปขึ้น
มีว่างเพียบ
มีแน่นอนค่ะ
บอกแล้วว่า
เลย
เราวิ่งงานได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวจัดการคิวให้ค่ะ
จัดการคิว
ถ้าอย่างนั้นเนาะฝากงานฝาก แฟนๆไปปั่นวิวแล้วก็ทำ challenge กับเราแล้วก็ฝากติดตามงานของเราด้วยค่ะ
ครับ
ฝากพวกเรา
เราเจอกันหลายรอบแล้วก็อยากได้ฝากแบบพิเศษพิเศษอะฝากทีละคนแบบ
ทีละคำไหม
อ่าทีละคำอ่ะ
โอเค มา
ทีละคำเลยเหรอพวกหนูเล่นเป็นพยางค์เลยนะ ฝากอะไรอ่ะ
เริ่มสดมายื่นไปด้วยหลง
ฝากอะไร
ฝากทีละคำทีละคำส่งมาส่งมาเลย
ทีละคำจริงเหรอ
ทีละ
ฝาก
ติดตาม
พวก
เรา ลิส
ฝากด้วยนะคะ เพลงอับราคาดาบราจงรักจงหลงซิงเกิลที่ 2 ของพวกเราก็คือมาในลุคที่โตขึ้นมากๆ แล้วก็มี performance ให้ทุกคนดูแบบจัดเต็มวันนี้ทุกคนก็จะได้เห็นเช่นกันค่ะ ก็ ใกล้จะล้านวิวแล้วนะคะ ฝากทุกคนไปปั่นวิว ฝากทำ challenge ด้วย เรียกได้ว่าใน TikTok ก็คือแบบ โอ้โห
ใช่เหมือนเห็นเพลงพวกเราเยอะขึ้นเนาะแล้วก็เห็นทุกคนจำท่า iconic ของพวกเราได้เป็นท่านี้ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ทำ challenge อย่าลืมติด #FELIZZ อาคาบาราบะจบอาค่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เอาใหม่มา FELIZZ_abracadabra จงรักจงหลงนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ